ทายาทคนเดียวของสุเทพ สีใส น้องฟลุคเรียนเก่งมาก ภูมิใจคุณพ่อเป็นตลกค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนก็คงจะได้เห็นผลงานของคุณพ่อสุเทพ สีใส ดาราตลกชื่อดังกันไปแล้วนะคะ กับล่าสุดนี้ผลงานภาพยนตร์หลวงพี่แจ๊ส ซี จี แต่ยังไม่รู้ว่าเขานั้นมีบุตรสาวด้วยล่ะค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงจะไม่ทราบมาก่อนนะคะ วันนี้เราเลยไม่พลาดค่ะ จะพาทุกท่านมาชมเรื่องราวของน้องฟลุค ลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อสุเทพ สีใส โดยเขานั้นจบโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี หรือว่าโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาค ล่าสุดนี้สอบติดคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำให้คุณพ่อชื่นใจมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้เลยไม่พลาดพาทุกท่านมาส่องภาพของสาวน้อยคนนี้ไปพร้อมๆกัน บอกได้เลยนะคะว่าเธอคนนี้นั้นภูมิใจในตัวคุณพ่อเป็นอย่างมากเลย จะเป็นยังไงแล้วมาชมภาพความน่ารักของเธอไปพร้อมๆกันเลยค่ะ